Goal of the Day ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด พบกับสุโขทัย เอฟซี เป็นลูกขึ้นนำของกว่างโซ้งมหาภัย ที่เข้าทำอย่างสุดสวย ด้วยการไขว้ถวายพานกลับมาให้สมคิดชำนาญศิลป์ วิ่งเข้ามายิงบนเส้น สิบแปด หลา บอลพุ่งเสียบใต้คานเข้าไปอย่างหมดจด
ฟิลิเป้ ให้พิธิวัตรแทงทะลุช่องมาสวยครับบิวไขว้ต่อมาแล้วก็สอดมายิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นการเข้าทำที่ยอดเยี่ยมครับแล้วปิดด้วยสมคิดครับหนึ่งต่อศูนย์ครับเจ้าถิ่นสิงห์เชียงรายขึ้นนำไปแล้วครับ
เป็นสมคิด ชำนาญศิลป์นะครับนี่เป็นประตูที่สามของเขาในฤดูกาลนี้ครับดูครับจังหวะต่อบอลจากริมเส้นด้านซ้ายครับพิธิวัฒน์จ่ายลูกนี้ทะลุให้บิวบิวแตะกับหลังมาให้ครับสมคิด ชำนาญศิลป์ครับ เหมือนจะไม่รู้กันแล้วด้วยครับนี่ครับสุดท้ายเนี่ยสปีดวิ่งมาแปเข้ามาลูกนี้ครับโอ้โหต้องชมบิวครับดึงจังหวะได้ดีครับแล้วสมคิดก็ยิงได้ดีครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับนำสุโขทัย เอฟซีอยู่
ZENSE Football.